สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะมาเล่นเกม The Battle เดอะแก๊งสายฮา channel อย่าลืมกดติดตามด้วยนะ Cat ep สอง ตอนนี้เรามาถึงเกาะอีสเตอร์แล้วนะทุกคนแล้วเกิดจะไปถึงดวงจันทร์แล้วอ่า เขาเป็นเกาะอีสเตอร์ตอนนี้เกาะอีสเตอร์มีแรดด้วยทุกคน เฮ้ย อ่านี่ตอนนี้ ep สองของเราตัวละครเราพัฒนาไปบางส่วนแล้ว อย่างเช่นนินจาของเรานะครับแล้วก็เราจะก็มีไททันด้วยนะ อ่า แล้วตอนนี้เราต้องเอาหุ้ยตอนนี้เราต้องจัดการแรดทุกคนถ้าเกิดเราจัดการแรดตัวหนึ่งอะ เราจะแบบชิวๆเลยสบาย ไปไป กบน้อยกับกระรอกตีกัน มันไม่ค่อยมีกบกับกระรอกตีกันอุ้ย เดี๋ยวเรายังเถื่อนเยอะเอาอันนี้ไปด้วย แล้วตัวที่สำคัญที่สุดนะคนคือเจ้าข่าตัวนี้ แล้วก็ไททันนะอ่า
เอาใส่ชั้นทีวีแมนหรอก
ไม่มีคือแบบ โอ้ยไททันทีวีแมนพี่พีอยากทำคลิป Skibidi Toilet นะแต่ไม่มีเกม Skibidi Toilet ดีๆเลย มันไม่มีพวก Gmod อะไรอย่างเงี้ยทุกคนผมก็เลยไม่ค่อยได้ทำ ยิง อุยแรดยังอึดอือนี่อึดเหรอ นี่มันอึดเกินไปไหมนี่ อีก อุ้ย อีก อุ้ยไม่ตายแล้วยังโหด อะไรเนี่ย ไม่ตายโอ้ โอ้ เอ้ย โอ้ย ชนะได้อยู่ได้อยู่โห อย่างน้อยก็ชนะแรดอะ โอ้ วอฟันนี่หมดเลยเมื่อไหร่ ตัวรถแท็กเตอร์นี้อันนี้ไม่ค่อยได้เป็นตัวแบกนะแต่ขาทุกคนผมบอกแล้วขาโหด อาจจะมีหมีนะ ถ้าเกิดมีหมีเราจะทำกันยังไง ทำกันยังไงเราจะทำยังไงกัน เพราะว่าตอนนี้เรายังไม่ได้เจอหมีสักตัวเดียวเลย ตัวที่สำคัญที่สุดก็คือขาทุกคน เพราะว่าขามันเอาไว้เตะนะมันเตะแรงขา ถ้าเกิดเป็นขานักกล้ามที่เราแบบถ้าเกิดเราอัพหนึ่งเลเวลสามสิบนะคือแบบดี ดีเลย ตอนเนี้ยกองทัพเรากำลังโดนแรดควิดอยู่ ปัก อุ้ยแรดตายอีกรอบหนึ่งเป็นไง ตัวนี้ก็สำคัญนะทุกคนไททันนะครับ มันโหดกับ uber rare เหรอไม่ใช่หรอกมันมันน่าจะเป็นรองมาจาก uber rare ตัวระดับ super rare สู้ไททันแบบ เริ่มต้นไม่ได้อะพื้นฐาน เกาะอีสเตอร์แตกเดี๋ยวนะไม่ใช่ดิ เรายังไม่ไปถึงดวงจันทร์ทุกคนเพราะว่าเกาะมันเพิ่งถึงเกาะอีสเตอร์ ก็ดวงจันทร์น่ะมันเราต้องผ่าน อะไรวะลืม เราต้องผ่านฮาวายก่อน เออ อ่า ทุกคนเรายังเหลือช่องว่างอยู่นะเดี๋ยวเราจะลองเก็บ อ่าอะไรวะกระป๋องแมวเอาไปซุ่มเอาอูเบอร์แลนะ เดี๋ยวเราต้องใช้ตัวนี้ทุกคนนี่เดอะแบร์ของเราก็คือเจ้าหมา เอาไปทำอะไรก็ไม่รู้บิควิดควิดเอาไป ตึกตะตึกตะตึกตะ อือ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 เอาให้สุดเอาให้สุดไหนๆก็มาแล้วเอาให้สุดไหนๆก็มาแล้วมาเอาเลยโย เอาหัวโคกให้แตกเลยปุ๊บปุ๊บตึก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  เอาไปหลายๆตัวเลย หมาสามตัวก็ไม่รู้ว่ามันชนะได้หรือเปล่านะอุ้ยเพนกวิน หมากับเพนกวินน่าจะไม่รอดเราต้องเอาโจรไปสู้ อยากได้โจโจ้ทุกคนโจโจ้มันสามารถหยุดเวลาได้แล้วมันก็โจมตีได้แรงด้วย ผมเคยได้โจโจ้นะตอนนั้นผมเล่นแล้วผมก็นึกว่ามันต้องเสียตังค์ก็ลบออกไป ไหนได้เขาบอกสมัครฟรีอะไรสักอย่างที่เรา ทำกันเมื่อวานนี้ครับบัตรบัตรทอง อันนี้คือเล่นวันไหนลงวันนั้นนะครับก็ได้แค่ไม่ต้องตัดต่ออะไรเยอะนะ ใส่สติกเกอร์แค่นี้คือจบอืมไม่ต้องอะไรเยอะทุกคนเพราะว่ามันมีเพลงให้มัน ถ้าเกิดเราเอาเพลงเราใส่มันก็นี่ไง Free Fire เวลาเราเล่นมันจะมีแค่เสียงปืนนะทุกคนเออมันก็ตัดต่อยากหน่อย นี่มันมีเพลงให้แล้วไงเราก็ชิวๆไป นะ ตัดชื่อไว้แค่อะผมก็ไม่ค่อยได้ใส่เสียงเอฟเฟกต์หรอกแค่เล่นแล้วก็ลง ตัดต่อเล็กๆน้อยอ่า
นี่
คิงคองตายแล้วเรียบร้อย อุ้ยซิมอนอย่าเอาสกิปปี้ผลิตมาโยนใส่พี่ อู้โจมตี แตกแล้วหนึ่งไปลุย
ดู อันนี้
ซิมอนช่วยกดเร็ว
อู้
ช้างมาช้างมา โอ้ยโอ้ยโอ้ยสู้ไหวไหมเนี่ย
นี่กองทัพว่านะ
อือตูม
กองทัพมันตายแล้ว
ไม่ไหวซิมอนไม่ไหวซิมอนไม่ไหว อือ
มันมันอันนี้เราไปพี่เอาอันนี้เลยนะโอเคเปล่า
ไม่โอเค อุ้ยแล้วแล้วไอ้นี่ไปไหนแล้วอะ ไม่โอ้ยโดนตีตายกันหมดเลย
โอ้
โอ้ย
ดอกนี่ก็
อุ้ยช้างยังโหดเลยอะทุกคน
ต้องใช้
ไม่ใช่อุ้ยตายอะไรตัวเลยโอ้ย อะไรนักหนาเนี่ยช้างจะโหดเลย
เลือดจ้า
อู้จิงโจ้โอ้ยไม่ไหว อุ้ยช้างตายสวยสวยสวยมันเริ่มเดือดดาลแล้วทุกคนไม้เมื่อกี้อาจจะไม่ได้ยินนะตะโกนไปซะเยอะเลยซิมอนอย่าเบียดสิครับ พี่พีพูดไม่ได้ครับซิมอนครับ
จะเอา
มอนอย่าเบียดครับซิมอนอย่าเบียดครับพี่พีพูดไม่ได้ครับไม่มันไม่ถึงพี่พีครับ มอนกดเร็วมอนกดเร็ว บุกเอ้ยค้างเลย ใครกดพระเจ้าเนี่ย มอนเกิดเร็ว อ่ามอนกดมอนกดเจอกันกดอุ้ยจิงโจ้เยอะมอนกดยิงก่อน ตูม โอ้ยอะไรวะเนี่ย โอ้ยโอ้ยชนะแล้วชนะแล้วชนะแล้ว
เลือดนะ
ทุกคนไม่มันไม่ไอเนี้ยให้ผม อ๋อมีมีกระป๋องแมวให้ไหมไม่มีกระป๋องแมวให้ด้วยขี้งกว่ะ นี่นาซาทำไมถึงมาซ่าทุกคน มาถึงนาซานาซานาซีปาตะกีปาตะกะ
มันจะ
มันอย่าเพิ่งกดครับ
อู้ยื
เดี๋ยวไปทำคลิปกันตอนแม่ช่วย
โอ้
มันอย่าเพิ่งกดเสียตังค์เราจะเอาไปซื้อยีราฟ มันอย่าเพิ่งกด
ก็สองตัว
มันอย่าเพิ่งกด
ก็สองตัว
มันอย่าเพิ่งกด เอายีราฟก่อน อุ้ยอุ้ยมีแรดด้วยทุกคนทำไงดีซิมอนทำไงดีมันอย่ากดอย่ากดไอ้พวกนี้เยอะเพราะพวกนี้มันตีไม่ดี
โอเค
เอายังไงดีมีแรดด้วยอ่ะเอาเอานี่นี่นี่มีหมูอีกโอ้ย
แล้วก็
รถจอยังเอาไม่ได้ซิมอนเอามา แรดทั้งแต่แรกเลยทำไงดี
เราต้องเอารถเจาะแน่
เราต้องเอาข้างบนนี้ไปก่อนนะ
อุ้ยสี่เหลี่ยมเลย
อือทำไงดีทุกคน
อุ้ยอันนี้ต่อ
ทำยังไงดี
หมดเลย
มันอย่าเพิ่งกดหมด มันอย่าเพิ่งกดหมดซิมอนเราเสียตังค์ฟรี เออนี่เราได้แล้ว ไอ้รถจอดแล้ว อืมแล้วก็ให้อันนี้ไปเตะอยู่คนเดียว เอ้ยมอนอย่าเพิ่งกดสิครับ อ่ะ
มันจะกดรถเจาะรถเจาะมาส่งตัว
รถจอดสองตัวเลยเหรอเยอะไปเปล่า ปังปัง
จะจะเป็นอะไร
ปัง เฮ้ยหมูตายมอนมอนหมูตายเอาหมูยังไม่ตาย อีกครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่งเร็วเร็วเร็วรถเจาะรถเจาะยิง รถเจาะยิงเด้
จิ้วจิ้ว
ปังปังปังมาแล้วให้ท่านมาแล้วทุกคน ทุกคนให้ท่านมายิงอีกรถเจาะบ๊ายบายตายแล้วรถเจาะ อือ ไอ้ท่านกระเด็นทีเดียวตายไง ต้องใช้ให้คุ้ม
อุ้ยอุ้ยอะไรอ่ะ
โอ้ยไททันมันจะตายแล้วทุกคน เอ้ยยายท่านอย่าไปบวกเยอะ เออ เอ้ย มันรอกันมันรอกันเดี๋ยวเพิ่งนี้เพิ่งรีบ
อ้าวอันนี้คือทำไมมันไม่ไม่มีแขนอ่ะ
งั้นดีดเลย เบิดไปเลยตู้
ทำไมมันไม่มีแขนอ่ะ
มีแค่ขาครับเพราะมันเป็นขาสวยอุ้ย ตายหมดเลย
อุ้ยทำไมมันเป็นหน้าดำอ่ะ
ไม่เราไม่เราไม่มีรถเจาะซิมอนทำไงดี
เราต้องเราต้อง
รถเจาะมาแล้ว
เอารถ
นั่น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 
เอารถตื่น ตื่นพูด
เล่นมาอีกแล้วทุกคนเล่นมาอีกแล้วไม่ไหว
พูดพูดพูด
สองตัวแล้วโอ้ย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 
เอ้ย พูด
มอนจะเพิ่งกดมั่วซิมอนซิมอนอย่าทำให้อย่าทำให้พีทลายนะ โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god และตายแล้วหนึ่งตัว
พี่พี
พี่พีคิดว่าขาเนี่ยน่าจะสำคัญนะนะตอนทำทับแบบเนี้ย มันเตะและตายแล้วขาเนี่ย
พี่ต้องเอาสี่เหลี่ยมไปสู้แล้วก็เปิดแสง
เอาโจรดีกว่า อือนี่ส่งให้หมดเลย เราเริ่มมากลับมาชนะแล้ว แล้วก็ยิง อืมไม่ตาย จะออกเสียงตูม ตายชนะแล้ว
ทำไมมัน
เราชนะแล้วซิมอน เย้จะได้เกิดดวงจันทร์ล่ะ ดวงจันทร์มันมีบอสมาเรื่อยๆเลยนะ
โอ้ เฮ้ยเรามีเพื่อนใหม่มาแล้วนะ
ดวงจันทร์เรามีแล้วก็ดวงจันทร์อะบอสมันจะมาเรื่อยๆนะ
เพื่อนใหม่ อุ้ยมีเพื่อนใหม่ไปแล้วอ่ะ
เออ
อ่ะ เฮ้ยต้องเอาเพื่อนใหม่เถอะเพื่อน
ลาสเวกัสเฮ้ยทุกคนใกล้จบแล้วทุกคน
เอาเพื่อนใหม่
ใกล้จบแล้ว
พี่พีจะเอาเพื่อนใหม่นี้
หนึ่งหนึ่งหนึ่งซิมอนหนึ่งซิมอนอย่าเพิ่งมารอก่อนซิมอนอย่าเพิ่งกดนะครับ
เอาเพื่อนใหม่เถอะ
เพื่อนใหม่เรายังไม่มาเอ้ยเราเรายังขาดอีกนี่นี่ว่า เราไปอัปเกรดตัวนี้ดีกว่าทุกคนนี่เขาเรียกว่า นกจะเอามาอะไรดีเอานี้ดีกว่าเอาเอาปลาดีกว่า อันนี้แหละดีสุดแล้วนก อ่านก แล้วก็จะทับเอานกเข้ามาในข้างใน มอนอย่าเพิ่งกดมั่ว ห้ามกดมั่วเคปะ อ่า ไป สู้เลยแล้วซิมอนมาเร็ว
รู้อลิกาด้วยเนาะ
ซิมอนมาเร็ว อุ้ยสิบนาทีแล้วไม่คลิปมันไวอย่างนี้ เรากี่นาทีดีทุกคน
ฮะ
จบที่ดวงจันทร์ ไม่ได้โทรศัพท์พี่พี
ไม่ว่าจะเอา อันนี้ดิ นี่เราเจาะเลยได้เปล่า
ไอ้พึ่งซิมอนเอาอัศวินมันก็เลยเหรอ
อืม ไอโซวินเนาะ
โจมตีบัก ไม่ค่อยสบายทุกคนก็เลยพูดไม่ค่อยเยอะ
เฮ้ยเราเจาะ เราจะเอา
ยังไม่เอาทุกคนยังไม่เอามอนยังไม่เอารถเจาะ
เราเจาะจะวุ้น
เอาบูนเลยเหรอ เราต้องรอเอา อุ้ยมีนั่นไงว่าแล้วมันต้องมีมีมา
โอ้ตัวใหญ่มากจะตู้ได้ยังไงอ่ะ
ไม่รู้ทุกคนตีทีอะ
อุ้ยเราเจาะ
เออรถเจาะเออไปเร็วไม่เอาไททันละซิมอน รถเจาะไม่มีประโยชน์เลย
เราเจาะมาแล้ว อ้าว
โอ้ย
เราเจาะดุนดุน อ้าวทำไมต้องเจาะดุนล่ะ
รถเจาะมันไม่มีประโยชน์อะมีแรดมาสักตัวหนึ่งไหม
ไม่เยอะ
โอ้ยมีเอาไปไกลอื้อ
อุ้ยเรามีเพื่อนใหม่มาแล้ว
โอ้ยใครก็ได้ช่วยแทงหน่อยสองตรงนี้
อุ้ยพี่เรามีเพื่อนใหม่มาแล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ย
โอ้ยเพื่อนใหม่อะไรละม่อนน่าจะไม่สู้ไม่ได้อุ้ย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 อะไรวะเนี่ยเอานินจาไปสู้นินจาใช่ชนะเกือบชนะเฉย นินจาตีกระเด็นเฉยเลย
อ้าวแล้วเจ้าตาย
กระเด็นกระดอนเลย อุ้ยกระเด็นกระดอนกันเลย
อ้าว
อุ้ยเอาโจรไปสู้ใช่ไหมเอาข่าไปสู้ทุกคน
อ้าว
อืม
เอา
อุ้ยตายหมดเลย
เอาเจ้า
เอ้ยมันอะไรวะเนี่ย
พี่พีเอารถสองตัวรถสองตัว
โอ้โห
เอารถสองตัว
มอนกดพระเจ้าอีกแล้วเหรอ
ไม่ใช
อืมฟันอีก
่ มัน
ฟันอีก
มันมาเองกดตัวเจ้ามันมาเอง
เอ้ยอย่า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 มอนอย่าพึ่งไอ้ มอนอย่าพึ่งซิมอนครับอย่าพึ่งครับ เราต้องรอเอาเอ้ยมอนอย่าพึ่งอย่าพึ่งไม่เอารถเจาะไม่เอารถเจาะไม่เอารถเจาะ
ทำรถ
ไม่เอารถเจาะเราไม่เอารถเจาะมอนเราไม่เอารถเจาะโอเคไหม ไม่เอารถเจาะเราจะเอาไททัน เอาตายอะไรวะเนี่ย ตัวโทษไปตีไม่ตายเอาข่าไปตีเอาตุ๊กตุนไปตีตายใจเลยตุ๊กตุน
รถ รถ
ตายใจเลย
อุ้ยอะไรเนี่ย
อุตส่าห์เก็บตังค์ซื้อไททัน
อุ้ยพี่
อืม
ทำไมต้องกดรถเจาะเล่า
เอารถเจาะยังไงเนี่ยเอ้ารถเจาะมาได้ไงเนี่ยใครกดเนี่ย
พี่พีอ่ะเหรอ
เอามาด้วยแล้วกันเนาะเอามาตีป้อม อุ้ยแล้วคนกับกระรอกอะไรเยอะขนาดนี้คนตัวใหญ่ตัวใหญ่กว่ากระรอกแต่นี้คนตัวเล็กก็กระรอกโอ้ my god เกมอะไรเนี่ย
อุ้ยพี่พี
ผมก็เคยทำคลิปนะครับมันจะเป็นคลิปมันจะเป็นเกมที่ผมทำแรกๆเลยนะ
พี่
คนดูก็สิบ อุ้ยเจ็ดสิบกว่าคนนะก็เยอะอยู่นะเคยทำ แต่ช่วงนี้เราผมทำไม่มีใครไม่ค่อยมีใครดู
พี่พี่พีพี่ทำไมมันมีปืนนกด้วยล่ะ
มันมีปีกนะเพราะว่าเราจะระโดดระเบิดตุ้มเต็ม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 
เรียกว่าอะไรไปแกะต้ม
เฮ้ยฮาวายยังทุกคนฮอลลีวูดอีกอือหือ
พี่พีพี่พีเราต้องเอาทีวีมาก่อนทีวีแมนอะ
ฮอลลีวูดฮอลลีวูด อู้ทุกคนฮอลลีวูดมางี้เหรอ
อ้าวทำไมพวกมันเป็นแบบเนี้ย
มันเป็นหัวกล้องอะไรสักอย่างทุกคน
มันเป็นพวก
เราจะเอาโจรไปสู้เหมือนเดิมเพราะโจรนั้นจะดีสุดแหละอยากให้โจรมันเป็นนักสืบมากเลยอะมอนอย่าเพิ่งกดมั่วนะ
อันนี้ก่อน อันนี้ก่อน โอ้มีสองตัว
อืม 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 เอ้ย แทงให้อ๋อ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 โดนแล้วอุ้ยอัศวินเก่งเหมือนกันนะเนี่ย อืม อืม อืม
จะเป็นเก่ง
อืม ตายแล้วหนึ่ง ตายแล้วสอง อันนี้เก่งนะทุกคนนี่ตัวอัศวินเพิ่งรู้ มันเป็นตัวถึกๆนะอัศวินกับโจร
พี่วีอย่ากดรถเจาะนะ
โจรเป็นสายโจมตี
พี่วีอย่ากดรถเจาะนะ
เอารถเจาะเลย
เอาพี่วีพี่วีจะกดรถเจาะทำไม
เอาไปสู้ไงเดี๋ยวมันมีตัวโหด
เฮ้ยทำไมมันเป็นหัวกล้องล่ะ ทำไมมันเป็นหัวกล้องล่ะ
ฮะไม่รู้สิครับอุ้ยมีกี่หกอันเหรอ เยอะเกินโอ้ยต่อย
หมูดิ
กบครับกบไม่ใช่หมู
อ้าวทำไมมันเป็นหน้าหมูล่ะ
เป็นกบ
กบแต่ว่าทำไมมันเป็นหน้าหมู
เป็นกบเฉยๆเหมือนหมูจมูกเหมือนหมูเป็นตากบครับ
อ้าวหมู
อุ้ยแมวน้ำสองตัวโอ้โอ้ชนะเฉย
อ้าวอ้าว
อะไรเนี่ยโอ้อะไรเนี่ยโอ้ อุ้ยเราได้อันนี้แล้วทุกคนเราจะเก็บอาหารแมวแบบนี้เยอะๆนะ เงียบเงียบเงียบก็บอกว่าถ้าเกิดเราดื่มเครื่องดื่มชูพลังจะให้เราอีก ก็คือมันยังไม่จบง่ายๆใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวเอาเครื่องดื่มชูกำลังนะ ใช่ไหมทุกคนอันนี้คือเครื่องดื่มชูกำลังไม่ใช่อ่ะ อันนี้คือเครื่องดื่มชูกำลัง
พี่พีพี่พีมันจะได้แล้ว กดกดทีวีเลยดิ
นะคะดูหน่อยเครื่องดื่มชูกำลังคืออะไรทุกคนแป๊บหนึ่งนะ
เดี๋ยวกดที่คาเมล่ากัน
วิทยาการคุณนายเจ้าสาว คุณนายเจ้าสาวถึงเลเวลสิบ คุณนายเจ้าสาว ตัวอะไรคือคุณนายเจ้าสาว ไม่มี มันมีสักที่ไหน
เอานี่เถอะ นี่
มันมีที่ไหนคุณนายเจ้าสาว แล้วก็มีนี่ทุกคนเดี๋ยวดูก่อนน้ำอะไรวะ
นี่นี่นี่
มอนอย่ากดมั่วสิมอนมอนอย่าแกล้งพี่ผีได้ไหม
อืม
มอนแกล้งพี่ผีทำไม
พี่พีต้องกดแล้วเจาะไม่ได้
เคลียร์ดวงจันทร์ทุกคน แม่ลูกฮึดเคลียร์ดวงจันทร์แล้วเราก็ เปิดใช้เครื่องดื่มชูกำลัง
อืม
เครื่องดื่มชูกำลัง
ดู Skibidi มันปะ
ไม่รู้อ่ะ เครื่องดื่มชูกำลังเดมอน
ดู Skibidi เรา
เดี๋ยว Skibidi Toilet เหรอ
เราเราก็ไม่มีเกมกด
อ่าเราเอาแล้วก็แค่นี้แหละแล้วก็ speed หนึ่งอันอ่ะ
พี่วีมันเป็นคิงคอง
ทุกคนลองลองนี้ถ้าเกิดเราตัวช่วย
พี่มันเป็นคิงคอง
ดูสิว่าเป็นคืนของ นี่ อุ้ยมันเร็วมากเลยอะ โหโหเร็วมากทุกคน อุ้ยเร็วเกินเร็วเกินโอ้ย ไม่ทันแล้วโอ้ยเร็วเกินเร็วเกินโอ้ย ยังเร็วเลยทุกคนตอนนี้ภาพเร็วมาก อืม อุ้ยหมีหมีหมีทุกคนหมี หมีหมีมาหมีมาโอ้ยโดนตี
อ้าว ให้กดรถเจาะเนี่ย
โอ้ยโอ้ย
พี่บีจะกดเจาะทำไม
เติมมาอีกโอ้ตอนนี้เออเป็นไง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  มีผีเสื้อผีเสื้อโอ้ยมากันหมดเลยเหรอช้าจะมาไหมเนี่ย โอ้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 ยโอ้ย
อุ้ยเลื่อนหมดเลย อุ้ยพี่บีกดมันหมดเลย
ยังไงดี กดมันมาเลยอุ้ยอุ้ย อุ้ยเรามีไอ้นี่ทุกคนเรามีเออมันเร็วมากเลยนะภาพมันเร็วมาก เอาแบบปกติดีไหม
อุ้ยทีวีมาแล้
โอ้เฮ้ยไททันมาแล้วทุกคนไททันมา
ว
ตูมระเบิดปังต่อย
พี่พีดู Skibidi กันปะ
ต่อย ต่อย อ่ะโอ้ยตายเลยตายเลยโอ้ยไม่ดูครับ
Skibidi กันปะ พี่พีดู Skibidi เปล่า
โอ้ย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 แตกแล้วโว้ โว้ เฮ้ย โอ้ยโอ้ยใจเย็นใจเย็นหมีหมีโอ้ยพอแล้ว ปิดทั้งหมดเลยปิดทั้งหมดเลยอันนี้ไม่ปิด โอ้ยมันเร็วไปเปล่าทุกคนเมื่อกี้เนี่ยโคตรเร็ว speed drift speed drift เฮ้ยจะถึงดวงจันทร์ยังอุ้ยเราได้อันนี้ อุ้ยเราได้อันนี้ทุกคนเราได้สองอันแล้ว
วันอะไรจะจบแล้ว
มันอีกนานเลยอุ้ยฮาวายแล้วฮาวายแล้ว ทุกคนวันนี้ขอจบแค่ฮาวายนะครับ เพราะว่าเพราะว่าอะไรดี
เพราะว่าโอ้ยอันนี้ดีนี่
ก็ว่าอยากจบแค่ฮาวายเพราะว่า
เออเนี่ย
เพราะว่าพลังงานแล้วหมดแล้ว
เอา เอาตัวเดียวนะ
เดี๋ยวคลิปต่อไปแล้ว
ต้อง
ep สามเราจะไป
เอาต้องตัวนะ
จัดการ บอสที่ดวงจันทร์กันนั้นแต่ผมจะต้องไปเก็บ
เอ้ยเอารถเจาะดิ
ไม่เอาทุกคนมอนยังเอาไม่ได้ครับ มันทำไมมันสู้ไม่ได้เลยอ่ะทำไมมันอ่อนแอจังเลย
โอ้ยเอาตัวดำดิ
ตัวดำยังไม่ได้ไง
ตัวดำโอ้ตัวดำจะได้แล้วเดินเดือ
อืม อันนี้เกมนี้เป็นเกมที่เป็นเกมเดียวที่ซิมอนมาเล่นกับผมนะทุกคนไม่ปกติซิมอนไม่ค่อยมาเล่นเกมมือพี่เพียใช่ปะ
เฮ้ยตัวดำแล้ว
เกมได้เล่นอยู่เกมเดียว
พี่พี่มันจะเอาตัวใหญ่ อุ้ยพี่พี่จีแมนไปแล้ว
แมนอะไรดิมอนนี่เกมอะไร อันนี้ไม่ใช่เกมอันนี้นะเกม Skibidi Toilet นะ ทุกคนเราทำเกม Skibidi Toilet จากซิมอนเลยวันเราเล่นเราเล่นเลย
อุ้ย ทำไมมันทั่วดำล่ะ
ยู ตุ้ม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 
มันเป็นคาเวล่าทั่วดำเปล่า
ก็ไม่ล่าหัวดำ พี่พี่อยากได้ตัวที่มันเป็น uber rare ซิมอนเพราะว่า super rare super rare มันไม่ค่อยโหดนะมันโหดเท่าไททันไม่ได้คนกอริลลาก็ถล่มโลกเลย
อู้
ตอนนี้กองทัพพวกเราก็อันนี้แล้วครับทุกคน ก็ระเบิดระเบิดกองทัพของศัตรูระเบิดแหละ เพนกวินเยอะเดี๋ยวเอาขาเตะให้หมดเลย จบอย่างเนี้ยไททันมาต่อยให้ตายให้หมดเลยสิไททัน อืม
โอ้
อุ้ยแมวน้ำอุ้มไปครั้งหนึ่ง
พี่พี่ลงน้ำเถอะ พี่พี่ลงน้ำเลย
ลงน้ำไหมเหรอ ลงน้ำยังไงอุ้ยเจ็บคอทุกคนน้ำตาไหลแล้ว ไอเมื่อกี้นี้
เอ้ยลงน้ำเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ยลงน้ำเลย
โอ้อ้าวชนะแล้วเย้
พี่พี่ทำไมไม่ลงน้ำล่ะ
ไม่อยากลงน้ำอุ้ยเดี๋ยวนะ
น้ำมันสนุกนะ
อุ้ยข้ามการต่อสู้โดยใช้ พี วี ซี แมวอะไรทุกอย่างทุกคน
ทีวีซีแมน
เนี่ยเราลองไปเริ่มนะทุกคนนี่เขาบอกว่าข้าม
ซีวีซีแมน
ข้ามการต่อสู้ด้วย
ทีวีซีแมนทีวีซีแมน
เฮ้ย
เฮ้ยสมบัติทีวีซีแมนเหรอ
ทุกคน ใช้ไม่ได้ตอนนี้ดวงจันทร์ได้แล้วนะแต่ รอคลิปหน้านะครับก็สำหรับคลิปนี้ ปิดด้วยการสุ่ม อุ้ยอันนี้คลิปนี้ยี่สิบเอ็ดนาทีเลยเหรอ ว้าว แมวไททันใช้เลยทุกคน เราจะไม่ทิ้งนะ
ถ้า
เดี๋ยวก่อนก่อนที่เราจะ
ถ้าพี่พีไม่ลงน้ำมามัน
ก่อนเราจะจบนะทุกคนก็
หาน้ำไม่เจอถ้า
ก่อนเราจะจบ
มันไม่เย็นอ่ะ
ก่อนเราจะจบเราจะไปอัปเดต แมวที่เราอัปเดตอยากอัปเดตมานานคือแมวตัวนี้
อันนี้ แม่นี่
นี
อุ้ยแมว่ตัวป่ะ
เอ้ยเราไม่เอาเราไม่เอาแมวป่าเอาแมวนี้ดีกว่า ใช้ไม่ได้ทำไมดี
พี่พีมันเป็นสี สี
อุ้ยอุ้ยตกใจเลยซิมอน เออเอาอะไรดีอะซิมอน อันนี้ก็ใช้ไม่ได้อันนั้นก็ใช้ไม่ได้อะ
ทอง
ก็ขอสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายนะครับทุกคน